Hey, I was just calling to say that it had nothing to do with you. You didn't change. It was me. I changed. There was nothing you could have done to make me stay. There was nobody else. I left for myself. It's just that, how do I say this? One day things didn't feel the same, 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 same.
I so feel I love you say feel I love you way so feel I love you say so feel I love you I so feel I love you do so feel I love for you so feel I love you say Yeah. ตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวแต่ยังมีเธอให้กอดถ้าไม่มีเธอในวันพรุ่งนี้แล้วผมจะใช้ชีวิตยังไงต่อผู้คนรอบตัวกูมากมายไอ้สัตว์ก็มีแต่คนหลอกไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวายสุดท้ายมันก็มีคำตอบความเจ็บปวดมันอยู่ในใจกูแค่อยากพูดมันลงเพลงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในกูไม่อยากคิดอีก again มันไม่จำเป็นที่มึงต้องโทษใครมันอยู่ที่มึงเองก็แล้วแต่มันจะเป็นไปชีวิตกูแม่งก็เหมือนเกมตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวแต่ยังมีเธอให้กอดถ้าไม่มีเธอในวันพรุ่งนี้แล้วผมจะใช้ชีวิตยังไงต่อผู้คนรอบตัวกูมากมายไอ้สัตว์ก็มีแต่คนหลอกไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวายสุดท้ายมันก็มีคำตอบความเจ็บปวดมันอยู่ในใจกูแค่อยากพูดมันลงเพลงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในกูไม่อยากคิดอีก again มันไม่จำเป็นที่มึงต้องโทษใครมันอยู่ที่มึงเองก็แล้วแต่มันจะเป็นไปชีวิตกูแม่งก็เหมือนเกม I put it down the sun and make it down เดินทางมาตั้งไกลกูไม่เคยเห็นแสงสว่างมันอาจเป็นคืนที่เหงาเสียงลมมันลอยพัดผ่านหน้าต่าง I don't give a fuck มันอยากจะ say นะก่อนกูคนลำบากร้านน้ำร้านนี้อยากอยู่ในท้องมาทำกู space I'm get for money ตัวมึงเลือกได้แต่อยากจะเป็น I told my mom I'm sorry ถ้ากูไม่สู้คงตายตรงนี้ ตอนที่ปู่กับย่ากูตายกูโคตรเสียใจมันเลยสิ้นพีกูหวังว่าในสักวันกูต้องพราวลอยเหมือนนกอยู่บนอากาศแล้วกูโคตรเกลียดกับความรู้สึกตอนที่กู down อย่าอยู่ในแกมันทำให้ตัวกูเริ่มเช้าภาพมันหยุดนิ่งเหมือนสมองไม่สั่งงาน I'm on my way ทางที่กูเดินมันคงดูยากเกิน Spend for money ที่ทำทุกอย่างก็เพราะว่าเพื่อเงิน กูไม่ได้สนใครแล้วแต่จะพูดว่ากูหน้าเงิน ยังมีคนยิ้มมากมายที่รอฟังกูมันไม่ได้มีแค่มึง I so feel I love you say feel I love you way so feel I love you say so feel I love you I so feel I love you do so feel I love for you so feel I love you say for me ตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวแต่ยังมีเธอให้กอดถ้าไม่มีเธอในวันพรุ่งนี้แล้วผมจะใช้ชีวิตยังไงต่อผู้คนรอบตัวกูมากมายไอ้สัตว์ก็มีแต่คนหลอกไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวายสุดท้ายมันก็มีคำตอบความเจ็บปวดมันอยู่ในใจกูแค่อยากพูดมันลงเพลงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในกูไม่อยากคิดอีก again มันไม่จำเป็นที่มึงต้องโทษใครมันอยู่ที่มึงเองก็แล้วแต่มันจะเป็นไป ชีวิตกูแม่งก็เหมือนเกมตื่นมาตอนเช้าอากาศมันหนาวแต่ยังมีเธอให้กอดถ้าไม่มีเธอในวันพรุ่งนี้แล้วผมจะใช้ชีวิตยังไงต่อผู้คนรอบตัวกูมากมายไอ้สัตว์ก็มีแต่คนหลอกไม่ต้องไปคิดให้วุ่นวายสุดท้ายมันก็มีคำตอบความเจ็บปวดมันอยู่ในใจกูแค่อยากพูดมันลงเพลงกับความรู้สึกที่อยู่ข้างในกูไม่อยากคิดอีก again มันไม่จำเป็นที่มึงต้องโทษใครมันอยู่ที่มึงเองก็แล้วแต่มันจะเป็นไปชีวิตกูแม่งก็เหมือนเกม So feel I love you say Feel I love you way So feel I love you say So feel I love you I So feel I love you do So feel I love for you So feel I love you say for me.